สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ขออภัยนะวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาจับตาดูในส่วนของพายุ 3 ลูกนะครับที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับซึ่งถือว่าการเกิดของพายุค่อนข้างจะถี่นะครับก็ถือว่าในช่วง ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับมีพายุที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็เคลื่อนตัวมาทางด้านฝั่งทะเลจีนใต้ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษในปีนี้นะครับแต่เนื่องจากในส่วนของประเทศไทยค่อนข้างจะโชคดีตรงที่ในช่วงนี้มีในส่วนของมวลอากาศเย็นนะครับหรือว่าความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมทำให้ในส่วนของพายุเมื่อเคลื่อนตัวมาฝั่งใกล้ประเทศไทยนะครับ ก็โซนที่จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามก็มีการสลายตัวไปนะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับมาดูในส่วนของจับตาดูทิศทางพายุ3ลูกนี้นะครับ เดี๋ยว3ลูกนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำกราฟิกไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ พายุ3ลูกนี้นะครับลูกแรกนะครับก็ถือว่าก่อตัวในทะเลจีนใต้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ชื่อพายุ หยินซิ่งนะครับหยินซิ่งที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศนะครับในเรื่องของพายุหยินซิ่งแล้วก็ อัปเดตพายุหยินซิ่งล่าสุดนะครับข้อมูลล่าสุดก็คือแนวโน้มจะมีการสลายตัวแถวโซนฝั่งเวียดนามนี่นะครับ เนื่องจากพอเขาเคลื่อนตัวเข้ามาสู่ใกล้ชายฝั่งของเวียดนามก็จะเจอในส่วนของมวลอากาศเย็นนะครับหรือว่าความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาไล่ลงมาให้เคลื่อนตัวลงมาข้างล่างก่อนที่จะสลายตัวไปในที่สุดนะครับ ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับนี่คือพายุหยินซิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นพายุลูกที่ 22 นะครับที่ก่อตัวในฝั่งนี้ในช่วงนี้นะครับ จากการนับจำนวนพายุของ RSMC โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่คือพายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งนะครับ อีกพายุหนึ่งนะครับก็คือพายุโซนร้อนนะครับ โทราจินะครับโทราจิหมายถึงชื่อต้นไม้มีดอกสวยงามนะครับพบในเกาหลี รากใช้ทำอาหารและยาตั้งชื่อโดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีนะครับตั้งชื่อโดยเกาหลีเหนือนะครับโทราจินะครับ นี่คือลูกหนึ่งนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งนะครับที่กำลังก่อตัวพายุโซนร้อนมันหยีนะครับมันหยีนะครับมันหยีลูกที่24นะครับหมายถึงชื่อช่องแคบปัจจุบันเป็นอ่างเก็บน้ำตั้งชื่อโดยเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะครับ ลูกนี้ตั้งชื่อโดยญี่ปุ่นอีกลูกนี้ตั้งชื่อโดยเกาหลีเหนือนะครับแล้วก็ลูกนี้ตั้งชื่อโดยฮ่องกงนะครับจะเห็นลักษณะ พายุนะครับก่อตัวถี่ๆเลยนะครับก็คือติดกันซึ่งถือว่าช่วงนี้โชคดีในโซนฝั่งประเทศไทยที่มีในส่วนของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับทำให้ในส่วนของพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับ แล้วก็เมื่อมาเช็คในส่วนของทิศทางพายุเดี๋ยวมาเช็คดูไล่เป็น แต่ละ ชื่อเลยนะครับก็เป็นข้อมูล ที่การประมวลผลมาดูตัวแรกนะครับ ดู หยินซิ่งกันนะครับหยินซิ่งซึ่งก็เคลื่อนตัว ก่อตัวขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็ เป็นพายุที่เคลื่อนตัวเข้าใกล้ในส่วนของฝั่งเวียดนามแล้วก็ใกล้เคียงกับประเทศไทยมากที่สุดนะครับซึ่งถ้าดูโมเดลล่าสุดของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปหลังจากที่เขาเคลื่อนตัวเข้าสู่ หมู่เกาะฟิลิปปินส์ในช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับก็ลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับ ลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วก็หลังจากนั้นก็ เคลื่อนตัวมาทางด้านตะวันตกนะครับจากตะวันออกมาตะวันตกพอมาเจอมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาจากประเทศจีนโซนนี้เขาก็เลื่อนตัวลงมาข้างล่างนะครับก่อนที่จะมาสลายตัวโซนแถวใกล้กับชายฝั่งเวียดนามนะครับก็ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับโมเดลค่อนข้างจะตรงกันนะครับในส่วนของตัวพายุลูกนี้นะครับไต้ฝุ่นนะครับ ก็ หลังจากที่ละเรงอยู่มหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็ เข้ามาถล่มหมู่เกาะฟิลิปปินส์แล้วก็หลังจากนั้นก็ มาสลายตัวแถวชายฝั่งของเวียดนามนะครับนี่คือลูกแรกนะครับหยินซิ่งนะครับซึ่งก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการติดตามในส่วนของพายุลูกนี้มาค่อนข้างจะหลายวันแล้วนะครับ มาดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ม่านหยีนะครับม่านหยีนี่ ยังอยู่ในนี้นะครับแต่มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ล่าสุดนี้นะครับก็คือที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาชื่อก็คือ โทราจินะครับโทราจิ ดูเจ้าตัวโทราจินี่น่าสนใจนะครับก็ทิศทางก็มาทางด้านเดียวกับหยินซิ่งนะครับ ก็คือมาทางทิศเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในวันพรุ่งนี้ประมาณวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็จะเข้าสู่ หมู่เกาะฟิลิปปินส์นะครับถือว่าปีนี้ ประเทศฟิลิปปินส์เจอพายุหลายลูกเลยนะครับก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็หลังจากนั้นก็เคลื่อนตัวเข้าสู่หมู่เกาะฟิลิปปินส์ก่อนที่จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนเหมือนกับ หยินซิ่งเลยนะครับมาทิศเดียวกับหยินซิ่งเลยแล้วก็ ก่อนที่จะมาสลายตัวแถวชายฝั่งเวียดนามนะครับเนื่องจากช่วงนี้ มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับทำให้เกิดการสลายตัวอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นอีกลูกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือมีทิศทาง มาทิศคล้ายๆกับ ลูกก่อนหยินซิ่งเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะโชคดีของประเทศไทยในช่วงนี้ที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็จะทำให้หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิด ฝนตกหนักได้นะครับถ้าไม่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาไล่เขาลงไปข้างล่างก่อนที่จะสลายตัวไปเนื่องจากเจอมวลอากาศเย็นนะครับก็คือถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ประมาณวันจันทร์ที่ 18 นะครับก็ อาจจะเข้าใกล้ชายฝั่งของเวียดนามนะครับก่อนที่จะสลายตัวไปแต่ก็ยังมีเวลาอีกนานนะครับอาจจะต้องจับตาดูในช่วงที่หลังจากที่เขาเคลื่อนตัว ผ่านในส่วนของ หมู่เกาะฟิลิปปินส์มาแล้วแล้วก็ก่อนที่จะเคลื่อนตัวลงสู่ ทะเลจีนใต้ตอนบนเนี่ยนะครับอาจจะต้องมาเช็คในส่วนของทิศทางของพายุลูกนี้อีกทีนะครับว่าจะมีผลกระทบ ต่อประเทศไทยหรือไม่นะครับต้องดูแล้วก็ต้องมาลุ้นได้ในช่วง สัปดาห์หน้านี้ในส่วนของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจะมีกำลังอ่อนลงไหมนะครับซึ่งก็ถ้ามวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงก็อาจจะทำให้พายุมีทิศทางมาด้านนี้ได้นะครับ นี่คือพายุอีกลูกหนึ่งนะครับ ชื่อโทราจินะครับโทราจิ เป็นภาษาเกาหลีเหนือนะครับเป็นตั้งชื่อโดยประเทศเกาหลีเหนือ นี่คือลูกที่2นะครับอีกลูกหนึ่งก็คือม่านหยีนะครับ ตัวม่านหยีนี้นะครับดูม่านหยีตอนนี้ยังอยู่ในฝั่งนี้อยู่นะครับยังถือว่า นี่นะครับถ้าดูจากตรงนี้ตัวม่านหยีนี่ยังอยู่ในทะเลอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ทิศทางการเคลื่อนตัวก็คือมาด้านนี้แต่ว่าภาพรวมก็คือ มีแนวโน้มที่จะมาทิศเดียวกันนะครับมีแนวโน้มที่จะมาทิศทางเดียวกับในส่วนของหยินซิ่งแล้วก็โทรจินะครับตัวนี้แปลเป็นม่านหยีนะครับภาษาฮ่องกงนะครับตั้งชื่อโดย ในส่วนของประเทศฮ่องกงนะครับถ้าดูจากตรงนี้แล้ว ต้องน่าสนใจนะครับถ้าช่วง สมมุติว่าสัปดาห์หน้ามวลอากาศเย็นถอนตัวกลับนี่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาฝั่งนี้นะครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ที่ นานๆนะครับจะมีนะครับนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งที่ ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีพายุที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับค่อนข้างจะถี่นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือในช่วงนี้ประเทศไทยเริ่มจะมีอากาศหนาวนะครับ ก็มาเป็นเกราะป้องกันไม่ให้พายุเคลื่อนตัวเข้ามาสู่ฝั่งนี้นะครับ นี่คือพายุที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ให้เป็นโมเดลนะครับในช่วงนี้ถ้ามาดูตรงนี้นะครับก็จะเห็นชัดเจนทิศทางก็มีทิศทางใกล้เคียงกันนะครับมีทิศทางใกล้เคียงกันที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ ประเทศไทยไม่ใช่นะครับขอไปเคลื่อนตัวมาด้านประเทศไทยนะครับนี่คือแสดงให้เห็นในส่วนของพายุ3ลูกนะครับ ก็หยินซิ่งนะครับลูกที่22นะครับแล้วก็ทางด้าน ไทลาจินะครับไทลาจิโทราจิลูกที่23แล้วก็ม่านหยีนะครับลูกที่24นะครับ หยินซิ่งนี่ตั้งชื่อโดยทางด้านญี่ปุ่น โทราจินี่เกาหลีเหนือแล้วก็ มันยี่นะครับมันยี่อ่านว่ามันยี่นะครับตั้งโดยทางด้านของฮ่องกงนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าในช่วงนี้เกิดในส่วนของพายุขึ้น 3 ลูกนะครับ ก็ทิศทางที่น่าเป็นห่วงก็คือในส่วนของประเทศฟิลิปปินส์นะครับมีทิศทางเคลื่อนตัวผ่านหมู่เกาะฟิลิปปินส์เกือบทั้งหมดนะครับในช่วงนี้ซึ่งก็แน่นอนก็จะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักในทางด้าน ฟิลิปปินส์นะครับท่านผู้ชมที่จะเดินทางไปฟิลิปปินส์อาจจะต้อง เช็ค สภาพอากาศนิดนึงนะครับมาที่มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ประเทศไทยก็ยังมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับความกดอากาศสูงนะครับระดับปานกลางนะครับยังคงมีแนวโน้มที่จะแผ่ลงมาเรื่อยๆเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงเช้าวันอาทิตย์นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ